สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ผมก็ได้นำเลขเด่นวันพุธ งวดประจำวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หวยลาวพัฒนา นะครับ ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้แนะนำวิธีการคิดการคำนวณเพื่อหาเลขเด่น ประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยนำมาสรุปจับคู่ชุด สี่ ตัว สาม ตัว สอง ตัวและ สอง ตารางให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่น หลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยลาวพัฒนาเพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ชุด สี่ ตัว สาม ตัว สอง ตัวบนและ สอง ตัวล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยลาวพัฒนาเท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันก่อนครับ ผลการออกรางวัลที่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า สอง สี่ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สอง สี่ แปด เลขท้าย สี่ ตัวครับ สี่ ตัวออก เก้า สอง สี่ แปด เก้า สอง สี่ แปด เลขท้าย สาม ตัวบน สอง สี่ แปด สอง สี่ แปด สอง ตัวบน สี่ แปด สี่ แปด และเลขท้าย สอง ตาราง เก้า สอง เก้า สอง นี่คือผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดล่าสุดครับ สิบหก ตุลาคมครับ มาดูการคิดคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยครับ ทั้งหมดจะมี สี่ หลักครับ ผมได้นำเลขท้าย สี่ ตัวงวดล่าสุด ซึ่งออก เก้า สอง สี่ แปด มาเป็นแนวทางการคำนวณนะครับ หาเลขเด่นในแต่ละหลักครับ ทั้งหมด สี่ หลักครับ แต่ละหลักก็จะมีทั้งหมด สี่ สูตร เมื่อได้ครบ สี่ สูตรคำนวณก็จะนับแต้มชนกันทั้ง สี่ สูตรนะครับ เพื่อหาเลขตัวเด่นประจำหลักนั้นๆครับ มาดูที่ตำแหน่ง หลักพันก่อนนะครับ หลักพันสูตรที่ หนึ่ง ครับ สูตรที่ หนึ่ง ได้ สอง เป็นตั้งนะครับ สอง ตัวนี้ครับ ได้มาจากมาดูที่ตำแหน่งหลักพันครับ หลักพันงวดล่าสุดคือ เก้า ครับ นี่คือ เก้า ให้นำหลักหมื่นคือ สี่ บวกหลักพันนะครับ สี่ บวก เก้า เท่ากับ สิบสาม ครับ เอา สาม ตัวหลังมาตั้งตั้ง สาม แล้วก็นะครับตั้ง สาม แล้วก็ นำ ให้นับลดจาก สาม มา หนึ่ง แต้มนะครับ หนึ่ง แต้มคือ สอง ครับ สองเลยครับมาเลขสองก็บวกจากเลขสองเพิ่มขึ้นไปเลขเก้าตัวกันละครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นี่คือหลักพันสูตรที่ครับ ต่อไปหลักพันสูตรที่ สอง ครับ หลักพันสูตรที่ สอง ได้เลขหกเป็นตัวตั้งครับ หกตัวนี้ครับหกตัวนี้ได้จากการนำให้นำหลักพันคือเก้าบวกตัวเองครับเก้าบวกเก้านะครับเก้าบวกเก้าได้เท่ากับสิบแปดครับเอาแปดตรงหลังนะครับมาบวกกับหลักพันนะครับคือเก้าครับแปดบวกเก้าได้เท่ากับสิบเจ็ดครับเมื่อได้สิบเจ็ดเอาเจ็ดตัวหลังมาตั้งตั้งเจ็ดแล้วให้นับลดจากเจ็ดมาหนึ่งแต้มคือหกตัวนี้ครับตั้งหกบวกจากเลขหกเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันละครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นี่คือหลักพันสูตรที่สองครับต่อไปหลักพันสูตรที่สามครับ ได้เลขห้าเป็นตัวตั้งครับห้าตัวนี้ครับได้จากการนำครับได้จากการนำหลักพันงวดล่าสุดคือเก้าให้ไปบวกหลักพันงวดถัดไปอีกงวดหนึ่งคือหกครับเก้าบวกหกได้เท่ากับสิบห้าครับเมื่อได้สิบห้าเอาห้าตัวหลังมาตั้งตั้งห้าบวกจากเลขห้าเพิ่มไปเลขเก้าตัวเก้าละครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามครับนี่คือหลักพันสูตรที่สามต่อไปหลักพันสูตรที่สี่ได้เลขเก้าเป็นตัวตั้งครับเก้าตัวนี้ครับได้จากการนำครับมาให้นำหลักแสนคือหนึ่งบวกหลักพันคือเก้าครับ หนึ่งบวกเก้าเท่ากับสิบครับเอาศูนย์ตัวหลังบวกกับหลักพันคือเก้าครับศูนย์บวกเก้าได้กับเก้าครับได้กับเก้า เก้าตัวนี้ครับเมื่อได้เก้าตั้งเก้าบวกจากเลขเก้าเพิ่มไปเลขเก้าตัวเก้าแล้วครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับนี่คือหลักพันสูตรที่สี่เมื่อครบสี่สูตรสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่ให้นับแต้มชนกันสี่สูตรนับแต้มชนกันทั้งสี่สูตรแล้วจะได้เลขเด่นที่ผมนับชนไว้ครับที่ผมนับชนไว้ก็มีสอง สาม หก เจ็ด เก้า ศูนย์ครับสอง สาม หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หกตัวครับสอง สาม หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หกตัวในหกตัวนี้ครับผมได้นำสูตรเทียบชนดึงเด่นครับผมดึงจากหกตัวครับดึงเลขสองดึงเลขสามดึงเลขเจ็ดดึงเลขศูนย์ครับสอง สาม เจ็ด ศูนย์เป็นเลขเด่นหลักพันนะครับนี่คือสูตรคำนวณหลักพันครับสี่ตัวครับสอง สาม เจ็ด ศูนย์ครับจากหกตัวมาเลยครับนี่คือหลักพันครับมาดูที่หลักร้อยต่อครับทั้งหมดสี่สูตรคำนวณครับแต่ละสูตรก็จะนำหลักร้อยงวดล่าสุดคือสองมาเป็นแนวทางการคำนวณนะครับมาดูหลักร้อยสูตรที่หนึ่งครับได้เลขสองเป็นตัวตั้งครับได้เลขสองเป็นตัวตั้งสองตัวนี้ครับสองตัวนี้ได้จากการนำครับ ได้จากการนำให้นำหลักนะครับให้นำหลัก ร้อยคือสองงวดล่าสุดไปบวกกับหลักร้อยงวดถัดไปอีกงวดหนึ่งคือศูนย์ครับสองบวกศูนย์ได้เท่ากับสองครับเมื่อได้เท่ากับสองตั้งสองบวกจากที่สองเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันละครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นี่คือหลักพันสูตรที่หนึ่งครับต่อไปหลักร้อยสูตรที่หนึ่งครับต่อไปหลักร้อยสูตรที่สองครับได้เลขสี่เป็นตัวตั้งครับสี่ตัวนี้ครับได้จากการนำหลักร้อยนะครับให้นำหลักร้อยคือสองบวกเองครับสองบวกสองเท่ากับสี่ครับเมื่อได้เท่ากับสี่เอาสี่ตั้งตั้งสี่แล้วก็บวกอย่างที่สี่เพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแหละครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองครับนี่คือหลักร้อยสูตรที่สองต่อไปหลักร้อยสูตรที่สามครับได้เลขสาเลขแปดเป็นตัวตั้งครับแปดตัวนี้ครับได้จากการนำให้นำหลักร้อยคือให้นำหลักสิบคือสี่บวกหลักร้อยคือสองครับสี่บวกสองได้กับหกครับได้เท่ากับหกนำผลลัพธ์คือเลขหกบวกหลักร้อยคือสองครับหกบวกสองเท่ากับแปดครับได้เท่ากับแปดได้เลยครับเมื่อได้เท่ากับแปดก็ เมื่อได้เท่ากับแปดตั้งแปดบวกจากเลขแปดเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันเลยครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับนี่คือหลักร้อยสูตรที่ สามครับต่อไปหลักร้อยสูตรที่สี่ครับได้เลขสามเป็นตัวตั้งครับสามตัวนี้ครับได้จากการนำให้นำหลักแสนคือสองคือหนึ่งครับบวกหลักร้อยคือสองครับหนึ่งบวกสองเท่ากับสามครับสามตัวนี้ครับเมื่อสามเป็นตัวตั้งตั้งสามบวกจากเลขสามเพิ่มเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันเลยครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับนี่คือหลักร้อยสูตรที่สี่เมื่อครบสี่สูตรครับสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่แล้วให้นับแต้มชนกันสี่สูตรจะได้เลขที่ผมนับชนเด่นไว้ครับจะมีด้วยกันหกตัวครับในหกตัวมี สี่ ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ครับ สี่ ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ หกตัวนะครับนับชนจากหกสูตรสี่สูตรมานะครับได้หกตัว สี่ ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ในหกตัวนะครับในหกตัวนี้นะครับผมได้นำสูตรเทียบชนดึงเด่นครับผมดึงเลขสี่ดึงเลขห้าดึงเลขแปดดึงเลขเก้าครับ สี่ ห้า แปด เก้าเป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยครับนี่คือสี่ตัวหลักร้อยครับมาดูสูตรคำนวณหลักสิบต่อครับทั้งหมดสี่สูตรคำนวณแต่ละสูตรจะนำหลักสิบงวดล่าสุดคือสี่มาเป็นแนวทางการคำนวณนะครับ มาดูสูตรที่หนึ่งครับสูตรที่หนึ่ง แปดเป็นแนวตั้งครับแปดได้จากการนำหลักสิบคือสี่บวกเองครับสี่บวกสี่ได้เท่ากับแปดครับได้เท่ากับแปดนะครับเมื่อได้เท่ากับแปดเอาแปดมาตั้งตั้งแปดบวกจากเลขแปดเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันหลักครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับนี่คือหลักสิบสูตรที่หนึ่งต่อไปหลักสิบสูตรที่สองได้เลขศูนย์เป็นตัวตั้งนะครับศูนย์ตัวนี้ได้จากการนำให้นำหลักสิบคือสี่บวกหลักสิบวัตถุเองก็หนึ่งคือคือสองครับสี่บวกสองได้กับหกครับนำผลลัพธ์คือหกบวกหลักสิบคือสี่ครับหกบวกสี่ได้กับสิบครับได้เมื่อได้เท่ากับสิบเอาศูนย์ตัวหลังมาตั้งตั้งศูนย์บวกจากเลขศูนย์เพิ่มไปเลขเก้าตัวกันนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับนี่คือหลักสิบสูตรที่สองครับต่อไปหลักสิบสูตรที่สามครับหลักสิบสูตรที่สามได้เลขสามเป็นตัวตั้งครับสามตัวนี้ครับสามตัวนี้ ได้เลขห้าเป็นตัวตั้งครับทานโทษครับได้เลขห้าเป็นตัวตั้งครับ ห้าตัวนี้ครับห้าตัวนี้ได้จากการนำนะครับได้จากการนำให้นำ ให้ นำหลักหน่วยคือแปดครับคือแปดบวกหลักสิบคือสี่ครับแปดบวกสี่ได้เท่ากับสิบสองครับเมื่อได้เท่ากับสิบสองเอาสองตัวหลังเอาสองตัวหลังนะครับบวกหลักสิบคือสี่ครับสองบวกสี่ได้เท่ากับหกเมื่อได้เท่ากับหกนับลดจากหกมาหนึ่งแต้มคือห้าครับได้ห้าตัวนี้ครับเมื่อได้ห้าก็บวกจากเลขห้าเพิ่มขึ้นไปให้เลขเก้าตัวก็แล้วครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนี่คือหลักสิบสูตรที่สามครับต่อไปหลักสิบสูตรที่สี่ครับ ได้เลขเก้าเป็นตัวตั้งครับเก้าตัวนี้ครับ เก้าตัวนี้ได้จากการนำนะครับได้จากการนำให้นำ หลักสิบนะครับให้นำหลักร้อยหลักร้อยคือ สองครับบวกหลักสิบคือสี่ครับสองบวกสี่ได้กับหกครับเมื่อได้กับหกเอาหกตัวหลังนะครับเอาหกผลลัพธ์นะครับบวกหลักสิบคือสี่ครับหกบวกสี่ได้กับสิบครับเมื่อได้เท่ากับสิบเอาศูนย์ตัวหลังมาตั้งตั้งศูนย์นับลดจากศูนย์มาหนึ่งแต้มคือเก้าครับเก้าตัวนี้ครับเมื่อได้เก้าก็บวกจากเลขเก้าเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันเลยครับเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดครับนี่คือหลักสิบสูตรที่สี่เมื่อครบสี่สูตรสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่แล้วให้นับแต้มชนกันสี่สูตรจะได้เลขที่ผมนับชนเด่นไว้ครับหนึ่ง สอง สาม ห้า หก ศูนย์ครับหนึ่ง สอง สาม ห้า หก ศูนย์ หกตัวครับหนึ่ง สอง สาม ห้า หก ศูนย์ในหกตัวนี้ครับผมได้นำสูตรเทียบชนดึงเด่นครับผมดึงสี่ตัวครับดึงเลขหนึ่งดึงเลขห้าดึงเลขหกดึงเลขศูนย์ครับหนึ่ง ห้า หก ศูนย์เป็นเลขเด่นหลักสิบนะครับ หนึ่งห้าหกศูนย์ครับเลขเด่นหลักสิบนะครับมาดูสูตรหลักหน่วยต่อครับทั้งหมดสี่สูตรคำนวณแต่ละสูตรจะนำหลักหน่วยงวดล่าสุดคือแปดมาเป็นแนวทางการคำนวณครับมาดูสูตรที่หนึ่งครับสูตรที่หนึ่ง หนึ่งได้หนึ่งเป็นตัวตั้งครับหนึ่งตัวนี้ได้จากการนำให้นำหลักสิบคือสี่บวกหลักหน่วยคือแปดครับ สี่บวกแปดได้เท่ากับสิบสองครับเอาสองตัวหลังมาตั้งแล้วนับลดจากสองมาหนึ่งแต้มคือหนึ่งครับเป็นหนึ่งตัวนี้ครับไม่ได้หนึ่งก็บวกจากเลขหนึ่งเพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้านี่คือหลักหน่วยสูตรที่หนึ่งต่อไปหลักหน่วยสูตรที่สองได้เลขศูนย์เป็นตัวตั้งครับศูนย์ตัวนี้ครับ ศูนย์ตัวนี้ได้จากการนำนะครับได้จากการนำให้นำหลักสิบนะครับหลักสิบคือ หลักสิบคือสี่บวกหลักหน่วยคือแปดครับสี่บวกแปดได้เท่ากับสิบสองครับเอาสองตัวหลังผลผลลัพธ์นะครับสิบสองเอาสองตัวหลังบวกหลักหน่วยคือแปดครับสอง แปดได้เท่ากับสิบครับ ได้เท่ากับสิบเอาศูนย์ตัวหลังตั้งตั้งศูนย์บวกจากเลขศูนย์เพิ่มไปเลขเก้าตัวกันแล้วครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับนี่คือหลักหน่วยสูตรที่สองครับต่อไปหลักหน่วยสูตรที่ สามครับได้สี่เป็นด้านครับสี่ตัวนี้ได้จากการนำหลักหน่วยงวดล่าสุดคือแปดไปบวกหลักหน่วยงวดถัดไปอีกงวดหนึ่งคือหกครับแปดบวกหกได้เท่ากับสิบสี่ครับได้สิบสี่เอาสี่ตัวหลังตั้งตั้งสี่บวกจากเลขสี่เพิ่มไปเลขเก้าตัวกันละครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองครับนี่คือหลักหน่วยสูตรที่สามครับต่อไปหลักหน่วยสูตรที่สี่ครับได้เลขเก้าเป็นตัวตั้งครับเก้าตัวนี้ครับได้จากการนำให้นำหลักแสนครับคือหนึ่งบวกหลักหน่วยคือแปดครับหนึ่งบวกแปดได้เท่ากับเก้าครับได้เท่ากับเก้าครับได้เก้าตัวนี้ไปตั้งตั้งเก้าบวกจากเลขเก้าเพิ่มไปเลขเก้าตัวเก้าแล้วครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับนี่คือหลักหน่วยสูตรที่สี่เมื่อครบสี่สูตรสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่แล้วให้นับแต้มชนกันสี่สูตรจะได้เลขที่ผมนับชนเด่นไว้ครับ นับชนเด่นไว้ก็มีหนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ดครับหนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด หกตัวครับหนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด หกตัวในหกตัวนี้ผมได้นำสูตรเทียบชนดึงเด่นครับผมดึงเลขสี่ดึงดึงเลขหนึ่งดึงเลขสี่ดึงเลขห้าดึงหกครับหนึ่ง สี่ ห้า หกเป็นเลขเด่น หลักหน่วยนะครับหนึ่ง สี่ ห้า หกครับหลักหน่วยนะครับนี่คือสูตรคำนวณเลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยครับมาสรุปกันอีกทีหนึ่งครับ หลักพันครับทั้งหมดสี่สูตรคำนวณนับแต้มชนได้หกตัวในหกตัวดึงเด่นมาที่สี่ตัวครับดึงสองสามเจ็ดศูนย์ครับสองสามเจ็ดศูนย์เป็นเลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อยครับสี่สูตรคำนวณนับแต้มชนได้หกตัวในหกตัวดึงเด่นมาที่สี่ตัวครับดึงสี่หนึ่ง สี่ ห้า แปด เก้าครับสี่ ห้า แปด เก้าเป็นเลขเด่นหลักร้อยครับหลักสิบครับสี่สูตรคำนวณนับแต้มชนเด่นได้หกตัวในหกตัวดึงเด่นมาที่สี่ตัวครับดึงหนึ่งห้าหกศูนย์ครับหนึ่งห้าหกศูนย์เป็นเลขเด่นหลักสิบครับหลักหน่วยครับสี่สูตรคำนวณนับแต้มชนเด่นได้หกตัวในหกตัวดึงเด่นมาที่สี่ตัวครับดึงหนึ่งสี่ห้าหกครับหนึ่งสี่ห้าหกเป็นเลขเด่นหลักหน่วยครับนี่คือสูตรคำนวณหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่สิบแปดตุลาคมครับมาดูการจับคู่ในชุดสองตัวล่างและชุดสองตัวบนครับมาดูที่ชุดสองตัวล่างก่อนครับชุดสองตัวล่างผมได้นำหลักพันสี่ตัวครับสองสามเจ็ดศูนย์จับคู่กับหลักร้อยสี่ตัวครับสี่ห้าแปดเก้าจะได้ชุดสองตัวล่างดังนี้นะครับชุดสองตัวล่างครับที่ผมสรุปไว้ครับสามนะครับบางหลักสิบจับคู่กันหลักร้อยสี่ตัวครับเยสามสี่สามห้าสามแปดสามเก้าสองวางหลักร้อยสามวางอ่าสองวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวครับเยสองสี่สองห้าสองแปดสองเก้าครับเจ็ดวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าครับศูนย์วางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์แปดศูนย์เก้านะครับทั้งหมดในชุดสองตัวล่างสิบหกชุดครับเป็นชุดตรงๆครับจากการนำหลักพันสี่ตัวสองสามเจ็ดศูนย์จับคู่กับหลักร้อยสี่ตัวสี่ห้าแปดเก้าจะได้ชุดสองตัวล่างสรุปจับคู่ไว้สิบหกชุดนี่คือชุดสองล่างชุดตรงๆนะครับมาดูชุดสองตัวบนครับชุดสองตัวบนผมก็จะนำหลักสิบสี่ตัวครับหนึ่งห้าหกศูนย์จับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับหนึ่งสี่ห้าหกจะได้ชุดสองตัวบนดังนี้ครับหนึ่งวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกครับห้าวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้ห้าหนึ่งห้าสี่ห้าห้าห้าหกครับหกวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวนะครับจะได้หกหนึ่งหกสี่หกห้าหกหกครับศูนย์วางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกรวมทั้งหมดในชุดสองตัวบนสิบหกชุดครับนี่คือชุดตรงๆที่ยังไม่ตัดครับส่วนชุดเด่นครับผมก็สรุปชุดเด่นในชุดสองตัวล่างและสองตัวบนให้สมาชิกดูครับในชุดสองตัวล่างก่อนครับทั้งหมดจับคู่ไว้สิบหกชุดชุดเด่นผมสรุปดึงเด่นมาที่สี่ชุดครับสี่ชุดมีเจ็ดสี่ เจ็ดแปด ศูนย์สี่ ศูนย์แปดครับเจ็ดสี่ เจ็ดแปด ศูนย์สี่และศูนย์แปด สี่ชุดในสี่ชุดนี้เป็นชุดเด่นดึงจากตัดมาจากสิบหกชุดนะครับจะมาลุ้นครับสี่ชุดจะมาตามสุดหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่มสิบหกชุดก็มาลุ้นกันว่าชุดเด่นจะมาหรือไม่ครับและในชุดเด่นสองตัวบนครับสองตัวบนจากทั้งหมดสิบหกชุดผมดึงเด่นมาที่สี่ชุดครับ ดึงเด่นมา หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก สี่ หก หก ครับ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก สี่ และหก ทั้งหมด สี่ ชุด ใน สี่ ชุดนี้เป็นชุดเด่นเลขท้าย สอง ตัวบนชุดตรงๆ มาลุ้นครับจะมาตามสูตรหรือไม่นี่คือข้อมูลเลขท้าย สอง ตัวล่างและ สอง ตัวบนหวยลาวพัฒนาครับมาดูชุด สาม ตัวบนครับชุด สาม ตัวบนผมก็จะนำหลักร้อยครับมาดูที่ตำแหน่งหลักร้อยครับหลักร้อยทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ สี่ ห้า แปด เก้า ครับ สี่ ห้า แปด เก้า ใน สี่ ตัวนี้ผมดึง สอง ตัวครับดึงเลข สี่ ครับดึงเลข สี่ ดึงเลข แปด ครับดึง สี่ เลข แปด วางตำแหน่งหลักร้อยนำมาจับคู่ชุดเด่น สอง ตัวบน สี่ ชุด หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก สี่ และ หก หก ครับจะได้ชุด สาม ตัวบนหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับในชุด สาม ตัวบนที่สรุปจับคู่เด่นไว้ครับ สี่ วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น สอง ตัวบน สี่ ชุดนะครับจะได้ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หก สี่ หก สี่ สี่ หก หก ครับ แปด วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น สอง ตัวบน สี่ ชุดจะได้ แปด หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง หก แปด หก สี่ และ แปด หก หก รวมทั้งหมด แปด ชุดนี่คือชุด สาม ตัวบนชุดตรงๆนะครับมาดูชุด สี่ ตัวครับในชุด สี่ ตัวผมก็จะนำชุด สอง ตัวล่างและ สอง ตัวบนจับคู่นะครับมาดูชุด สอง ตัวล่างที่สรุปเด่นไว้ครับ ที่สรุปเด่นไว้ สี่ ชุดครับ เจ็ด สี่ เจ็ด แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด ครับใน สี่ ชุดนี้ครับชุดเด่นเน้นไปที่ เจ็ด สี่ ครับเน้น เจ็ด สี่ รอง ศูนย์ แปด ครับเน้น เจ็ด สี่ รอง ศูนย์ แปด และชุด สอง ตัวบนทั้งหมด สี่ ชุดครับ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก สี่ และ หก หก ครับชุดเด่นเน้น หก สี่ ครับเน้น หก สี่ รอง หก หก ครับเน้น หก สี่ รอง หก หก นะครับผมจะนำชุด สอง ตัวล่าง สอง ชุดเด่นและรองครับ เจ็ด สี่ และ ศูนย์ แปด จับคู่กับชุดเด่น และรอง สอง ตัวสอง ชุดครับ หก สี่ และ หก หก จะได้ชุด สี่ ตัวหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับในชุด สี่ ตัวที่สรุปจับคู่ไว้ครับมี เจ็ด สี่ หก สี่ ครับ เจ็ด สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ หก หก ครับ เจ็ด สี่ หก หก ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ แปด หก หก ครับ ศูนย์ แปด หก รวมทั้งหมดในชุด สี่ ตัว สี่ ชุดด้วยกันนะครับมาลุ้นครับ สี่ ชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับมาดูการสรุปชุดฟันธงหวยลาวพัฒนาครับจากเลขสูตรที่ผมได้คำนวณจับคู่เด่นในชุด สี่ ตัว สาม ตัว สอง ตัวและสองตัวล่างครับในชุด สี่ ตัวสรุปจับคู่เด่นไว้ที่ สี่ ชุดใน สี่ ชุดนี้ครับชุดเด่นชุดฟันธงเน้นไปที่ เจ็ด สี่ หก สี่ ครับเน้น เจ็ด สี่ หก สี่ รองไปที่ ศูนย์ แปด หก หก ครับ ศูนย์ แปด หก หก นี่คือชุดสรุปฟันธง สี่ ตัวครับชุดสรุปฟันธง สาม ตัวบนครับ สาม ตัวบนชุดเด่นเน้น สี่ หก สี่ ครับ สี่ หก สี่ รอง แปด หก หก ครับรอง แปด หก หก นะครับนี่คือชุดสรุปฟันธง สาม ตัวบนครับชุดสรุปฟันธง สอง ตัวบนครับ สอง ตัวบนชุดเด่นเน้น หก สี่ รอง หก หก ครับเน้น หก สี่ รอง หก หก นี่คือสรุปฟันธง สอง ตัวบนครับชุดสรุปฟันธง สอง ตัวล่างครับฟันธง สอง ตัวล่างชุดเด่นเน้น เจ็ด สี่ รอง ศูนย์ แปด ครับเน้น เจ็ด สี่ รอง ศูนย์ แปด นี่คือชุดสรุปฟันธงเลขท้าย สี่ ตัว เด่นและรองสามตัวบนเด่นและรองสองตัวบนเด่นและรองสองตัวล่างเด่นและรองครับมาดูชุดสองตัวบนสองตัวล่างครับชุดสองตัวบนสองตัวล่างจากเลขสูตรที่ผมได้คำนวณจากผู้เด่นก็มีเจ็ดสี่ เจ็ดแปด ศูนย์สี่ ศูนย์แปด หนึ่งสี่ หนึ่งหก หกสี่และหกหกรวมทั้งหมดแปดชุดในแปดชุดนี้เป็นเลขเด่นชุดสองตัวครับมาได้ทั้งสองตัวบนทั้งสองตัวล่างหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่สิบแปดตุลาคมครับนี่คือข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนาครับผมได้นำมาลงที่สมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณรับชมก่อนตัดสินใจนะครับตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเลขสูตรคำนวณนะครับสูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรออกตามสูตรหรือไม่ต้องมาติดตามผลการออกสลากหวยลาวพัฒนากันได้งวดประจำวันที่สิบแปดตุลาคมครับขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางวิธีการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางเลขเด่นวันพุธหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกลงคลิปให้กับสมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมอีกในคลิปต่อไปครับขอสมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ